Don't bring me down.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแลน Minecraft แบบระยะไกลนะครับ ใช้เน็ตที่บ้านแลนกันได้เลย นี่ครับ เหมือนเปิดเซิร์ฟนั่นแหละครับ โดยใช้แอป Multiplayer Master นะครับ กดเข้าไปเลย สามารถโหลดได้ที่ Play Store นะครับ ผมจะให้ลิงก์ด้านล่างก็ได้ครับ เปิดมามันจะให้กดเลือกตำแหน่งนะครับ ผมกดเอเชีย1สามารถเข้าเซิร์ฟคนอื่นได้นะครับ นี่ เลือกได้ว่าจะเป็นอะไร ของผมเวอร์ชัน0.15.3 นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเลย เล่นได้มากสุด 6 คน เลือก map ได้ที่เรามีนะครับ ผมจะเอา map นี้ ตั้งชื่อเซิร์ฟ เลือกประเภทของแผนที่ โอ้กดผิด กดสร้างเซิร์ฟไปเลยนะครับ กดดำเนินการ รอแป๊บหนึ่งเมื่อเราเข้ามาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ กดอันนี้ดูได้ว่าใครเข้ามามั่ง สามารถเล่นมากสุด 6 คนนะครับ ตั้งค่าได้ นี่ครับ ตั้งเวลา มืด เช้าประมาณ 10 โมง 11 โมง ป้องกันระเบิด ห้ามทำลายบล็อก ป้องกันไฟ อย่างเงี้ยครับ ห้ามของ drop วิธีที่ให้เพื่อนเล่นนะครับ เอาจริงๆนะครับ ถ้าง่ายที่สุดก็กดค้นหาเอาเองเลยดีกว่าครับ แต่ถ้าจะเอาอีกอย่างก็เชิญเพื่อน โดยการส่งนี่ครับไลน์เอาเว็บของนี้นะครับ พอกดเข้าเว็บปุ๊บมันก็จะเข้าเด้งมาเกมโดยอัตโนมัตินะครับ แค่นี้ครับกูจะได้เล่นแล้วครับ นี่แบบอันนี้ผมโหลดมานะครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ